สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่วัดเขาในอิฐอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่เรากราบสักการะหลวงพ่อแดงมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำบริเวณนี้นะครับ ที่นี่นะครับเขาบอกว่ามีเรื่องเล่านะครับที่พระเจ้าเสือนะครับได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็มามอบประทุนเรือนะครับ ให้กับพระอาจารย์แสงหรือว่าหลวงพ่อวัดเขาในอิฐรูปแรกนะครับ ในถ้ำจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในในถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเก่า แต่ว่าสะอาดมากๆเลยครับ อันนี้ก็ลงมาที่แรกนะครับนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เป็นพระพุทธไปไปกันต่อครับ ในข้างในอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ โบราณนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องที่สามแล้วนะครับ ทุกคน ครับก็มาถึงจุดนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเขาบอกว่าเป็นประทุนเรือนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเสือเลยนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าต้องเป็นไม้อย่างดีนะครับ ถึงอยู่จนถึงปัจจุบันได้ แต่ถ้าเป็นไม้ธรรมดาก็คงจะกรอบไปหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ของห้องที่สาม จุดนี้นะครับก็จะเป็น ที่แสดงหนังตะลุงนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีมาแสดงอยู่นะครับ ในงานประจำปีนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปอีกห้องหนึ่งข้างบนครับ นะครับ อากาศข้างในเย็นมากๆนะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่เขาบอกกันนะครับ พูดไปก็ ขนลุกนะครับ ก็คือ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่ฤาษีนะครับ มาบำเพ็ญศีลที่นี่นะครับ แล้วก็ฝังร่างไว้ใน ก้อนหินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ และจุดนี้นะครับก็เป็น ปู่ฤาษีนะครับ ที่บำเพ็ญศีลนะครับ มีสำเร็จญาณขั้นสูงแล้วนะครับ ท่านก็ เอ่อ อธิษฐานจิตนะครับ ให้ร่างท่านเนี่ยแห้ง แล้วก็หายไปในผนังของถ้ำแห่งนี้นะครับ เพื่อที่ ไม่ให้สรีระร่างกายที่ไม่มีวิญญาณแล้วเนี่ยเป็นภาระของผู้อื่นนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ข้างหลังนะครับ ลองสังเกตนะครับ ตากล้องซูมไปข้างหลัง แล้วก็จะมีอ่าคล้ายๆกับ นะฤาษีนั่งอยู่นะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ใครจะขอพรอะไรก็มากราบท่านได้นะครับ ก็ข้างในก็มีอีกหลายช่องทางนะครับ มีทั้งชั้นบนแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปนะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูจุดนี้นะครับที่สำคัญ ถ้าใครมาที่เขาบันไดอิฐแล้วนะครับ นอกจากไหว้หลวงพ่อแดงนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในถ้ำแห่งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดสุดท้ายนะครับ ข้างล่าง ตามมา นี่ก็จะเป็นหินปูนนะครับ ทางนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งครับ ที่ว่าเราเข้ามาใช่ไหม เราสามารถออกมาทางนี้ได้เลยนะครับไป นี่ก็เป็นทางออกเราแล้วนะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมาที่เขาบันไดอิฐนะครับ นอกจากไหว้หลวงพ่อแดงแล้วก็เข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ